นั่นไงมันยิงอยู่พี่อยู่ซ้ายพี่ดูไว้
พี่รูดหมดเลยพี่เอาหมด
มันคุมฮอตัวนี้
โอ้ผมโดนระเบิดผมไปสองลูกพี่ โดนระเบิดผมไปสองลูกครับ
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง พี่เจมส์ตามดิ
ตายหนึ่งแล้วตายหนึ่ง
สวย ผมปั๊มยานะผมปั๊มยา
เฮ้ยพี่ระเบิดเอาไอเคไปเล่นปะโน้ตหนึ่งเลยเลย
ไม่อะไรเองเล่นเลย
ตายสองแล้วเหลือตัวเดียว
สวย ตรงบ้านตรงบ้านผมกำลังไปผมชนผมชนผมชน ผมเอามา
พี่ปั๊มยานะ
เจอแล้วเจอแล้ว ตายตายปะ
ล้ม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 
สวย ข้างบนมีคน
เราจะเล่นบ้านไหนอะพี่เจมส์
บ้านปูนบ้านปูนใกล้ๆอ่ะบ้านปูนหลังนี้ เดี๋ยวพี่คุมให้พี่คุมตรงนี้ให้ดีกว่า
แล้วไปกับตัน
โอ้ยโอ้โหบนบ้านยิง
อยู่ตรงไหนอีก
ตายบ้านตายบ้านตาย
บนบ้าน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  ผมดาวนะ
ดาวอะเดี๋ยวไปชุบ
ดาวบลูกหลา
มันสามตัวนะ
เอาดาวอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลัง
ผมอยู่ตรงบ้านเล่นแล้วนี่พี่เจมส์ใช่บ้านนี้ปะ
นั่นแหละบ้านนั้นเลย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 พี่คุมให้
เก็บของเลย
เร่อาทีมแมน
ปืนอยู่ตรงเตียงอะมาเก็บปืน
เลยหลังนั้นตามประตูทีมแมนตามประตูเดี๋ยวตามประตูแล้วเข้าไปข้างใน
ข้างบนมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่เจมส์
เดี๋ยวพี่คุมให้ มันเสีย
ผมไม่ได้เอาบันไดมาว่ะ
เก็บปืนก่อน
เหลี่ยม
พี่
ลูกกำนันน่ะก็เลดยิงใส่ประตูดิ
ประเด็นนึงผมจะดูประตูอ๋อต้องประตูฝั่งนี้อย่างเดียวว่ะที่ขึ้นได้อะ
เลดผนังเลยไหมล่ะผนังเลยสองผืนถึงห้องของแล้ว
แล้วผนังเลยนะ
เออ
สองพื้นอะ
มันเสียเหลี่ยมลูกกำนันนะครับไอ้พวกเนี้ย เห็นไหมพอ
โอ้ยปิงว่ะพี่
ผมมีตัวแบบตัวช่วยด้วยช่วยเล่นไป attacker เดินเล่นง่าย
เฮ้ย พี่รู้ว่าเอาไอเคไปเล่นปะ
เล่นเลย
ผม
เดี๋ยวยิง
เดี๋ยวตก
เล่นบ้าน
AK ไม่เป็นนะน้องเดี๋ยวนี้
ไม่เอา
<laughs> ไอ้ยิง AK ไม่เป็นแล้วเมื่อก่อนคือที่พระเจ้า AK นะเนี่ย
ไม่ได้เอาบันไดมาว่ะพี่เจมส์
เลดข้างล่างเลยเลดพื้น วันมอวันมอ
ผมปิงอะ
รีบเรียนรีบกลับนะครับถ้าแตกแล้ววิ่งเข้าไปขนของแล้วกลับบ้านเลยนะเรา fast raid ด้วย ไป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  อีทีแมน
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไม่เจอห้องเหรอ
เจอ
โชคร้ายยิบหายเลยอีกสองลูกกระสุนดำนะยิงแล้วกระสุนดำตาม เฮ้ยมันบอก cheater cheater ว่ะ
Да.
ข้างหน้า
เจอแล้วเจอแล้วพี่เจมส์
หรือว่า ทางขวาคนยิงมา
นี่พี่เจแมนบิวบิวบิว
เฮ้ยผมลบนะอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งเลทถอยก่อนถอยก่อนขอเก็บของ
แตกหนึ่งแล้ว
พี่เจมอีก
บนหัวพี่ดูให้หน่อยบนหัวพี่
บนบ้านล้มบนบ้านล้มบนบ้านล้ม
บนหัวพี่สองตัวดูให้หน่อย
บนบ้านลมแล้วฮะ
ใช่ครับใช่ครับบนบ้านล้ม
เดี๋ยวละ ตายตายพี่เจมเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
ตายตายตาย
หนึ่ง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 อยู่หลังบ้านครับ
Джамшут, какая из них хата ихняя?
หลังบ้านเดี๋ยวผมไปชนให้พี่เจม
ทีมแมนบล็อกได้ไหมบล็อกประตูได้ป่ะทีมแมนบล็อกประตูได้ป่ะ
บล็อกบล็อกบล็อกให้บล็อกให้ใช่กำลัง
มันวิ่งขวาแล้วพี่วิ่งขวาแล้ว
กำลัง
วิ่งชนเลยพี่เจมส์ชนเลย
ล่วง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 
แตกแตกแตก
ไหว
ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว
พี่เจมส์เก็บศพดิพี่ถือปืนเลยพี่เล่นอยู่แถวนี้เดี๋ยวผมจะวิ่งออกไปชนแป๊บนึง
วิ่ง
นี่พี่เจมส์
จะวิ่งไปชนรถหนึ่งจากพัทยานี่ไกลอยู่นะ
พี่เก็บของเดี๋ยวผมจะไปเอาบนบ้าน
ดีนะถ้าเอานอกบ้านเดี๋ยวคนเห็นเยอะ
ไอ้บ้านนั้นมันมาแซมอ่ะนั่นน่ะมันยิงอยู่อ่ะ
แตกแตก อู้ปืนเต็มเลยว่ะไม่มีที่เก็บปืนแล้ววะน้อง มีศพอีกศพหนึ่งนี้เก็บไม่ได้อ่ะ
ไหน
เข้าหัว เนี่ยศพหนึ่งตรงนี้นี่วัดไหลเขาดิมาเก็บอะไรหัวหมาเนี่ย ชื่อ DTM เนี่ย งานบล็อกบ้านยังน้องสุดสวยสุดหล่อ
บล็อกแล้วบล็อกแล้ว
โอ้มันมีแต่ขยะแล้วพี่
เก็บศพมาโอ้โหบ้านเราไม่ก็ไม่ต่างกันเนาะบ้านเราไม่จนตรงนี้มีศพหนึ่งดิวัด เดินมานี่
โอ้ยมีนะโอ้ยเนี่ยสเต็กแต่ต้องการสเต็กอยู่
เดินตามมานี่มีศพหนึ่งตรงนี้ นี่ตรงนี้นี่ MP5 หรือว่า
น้ำมันดำก็มี
MP5
ปิงว่ะพี่
เก็บเลยพี่เต็มละ พอเข้าบ้านปะ
ไปเถอะ
เข้าบ้านนี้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 
มันมาอีกแล้วข้างบน
อยู่มา
นี่ขนาดปิงอันนี้ ยังไม่ไหวอ่ะ
ได้อะไรบ้างครับทีมงาน
ยังไม่ได้เก็บเลยเว้ย
เปิดกล่องดูเลยไม่ได้เก็บเลยครับ
โอ้เฮ้ยมีของไม่ธรรมดา กล่องนี้ของเยอะแล้วบิวอ่ะบิวมันไม่ได้นี่ป่ะเออเฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่
ติ๊กแท็ก 14อันนะพี่ นี่ไงพี่ตกเด็กได้ทำไนแล้ว
อ่ะทับกระเป๋าเลย ทับกระเป๋ากลับบ้านทุกคนสวยมาก ให้ทุกคน ปรบมือให้ตัวเองนะครับนี่ ดูคลิปนี้ย้อนหลังก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ